นี่คืออะไรครับท่านอาจารย์วันนี้คุณอยู่กับครูเสือครับอ่าอาจารย์ครับครู
องค์อิน
องค์อินปอปลัดหัวชะมดองค์อิน
หรือว่าหรือว่าเรียกพ่อปลัดหัวชะมด
อ๋อสวยมากเลยครับอาจารย์นี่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 ลิ้นทองนะโอ้นี่ไม่เคยแกะเลยใช่ไหมที่อาจารย์บอก
ลิ้นทอง ลิ้นทอง ตาตานิน ในเดิมเดิม
เดิมๆนะ ศิลปะลายนี้
อันนี้ ศิลปะเนี้ยมัน มันแก่หลายคนหลายอาจารย์นะเราจะว่า
อืมแต่ว่าเป็นของหลวงพ่อแน่นอนหลวงพ่อหลวงพ่อแน่นอนพระอาจารย์รับกับมือมาเนาะปีเท่าไหร่ครับอาจารย์ตอนนั้น
สุดท้ายตัวนั้นไม่ได้ อืม นั่นปีสี่หนึ่ง
สี่หนึ่งนะรับกับมือหลวงพ่อมานะแล้วก็มี
ตอนนั้นเป็นทำอ่าเป็นประธานพระป่ากฐินไง
อ๋อโอ้โหนี่ก็ ยี่สิบเจ็ดปีที่แล้วนี่ก็
อันนี้ต้องอุดชื่อเจ้าของใส่อันนี้
เออก็เฮียฮงก็ไปอุดหรือว่าใครก็แล้วแต่หรือใครก็แล้วแต่เออเออนะครับหรือว่าเฮียสารเพชร
วันเดือนปีเกิด อุดใส่นี้ แล้วสายท่านสายเดิมก็สายช่อชัยพฤกษ์
สายช่อชัยพฤกษ์
ที่ท่านเรียนมากับหลวงพ่อทบ
หลวงพ่อทบวัดชนแดน
วิชาวิชาเชือกคาดเอว
อ๋อนี่นะครับอืม
แล้วมีกุดกุดกิ่งกันว่าผ่า
อุดกิ่งกันพระผ่านะครับอ่า โอเคเขาเรียกไม้อะไรครับอาจารย์ไม้
ไอ้สัก
ไม้สักทองนะครับเนาะอายุหลายร้อยปีแล้วนะ
ไอ้สีนี้มันคือมันมันนี้มันยิ่งจับมันยิ่งดำเพราะมันทาแชร์ไปไง
ฉ่ำนะฉ่ำนะ
จะดำ
อืม โอเค